ทุกท่าน ผมเลื่อนเฟซนะครับผมเลื่อนไปเลื่อนมาไปเจอไปเจอโพสต์ของทนายธรรมราชเมื่อวันที่เก้าครับผม เอ้า ตอนแรกผมก็คิดนะ เอ๊ะทำไมทนายธรรมราชเองถึงแบบมามาเคลื่อนไหวเรื่อง The icon นะครับทำไมไป ร้องสอบพี่หนุ่ม รายการโหนกระแส นะครับก็ ก็พยายามคิดหาคำตอบ นะครับเพราะว่าจริงๆทนายธรรมราชเองก็ไม่ได้เกี่ยว ตั้งแต่แรก นะครับแต่ว่าเป็นผู้ติดตามข่าว ปกติมันกับผมเนี่ยเป็นคนติดตามข่าว แต่ว่าเขาเป็นทนาย นะครับ เออทีเนี้ย ผมก็เลื่อนหาโพสต์ดูเอ้ยเขาโพสต์อะไรบ้างช่วงที่ผ่านมานะเพราะว่าผมไปทำข่าวยี่สิบสามศพ นะครับ เออก็ไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของทางฝั่งของเชื่อมจิตอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ดูเลย นะ ก็เลยลองเลื่อนเลื่อนเลื่อนเล่นไปเลื่อนดูไปเรื่อยๆ ก็ไปเจอหลายโพสต์ที่น่าสนใจ นะครับแต่มันเป็นเป็นมันเป็นโพสต์หนึ่งครับทุกท่านที่ ทนายธรรมราชเองนี่เคยสบประมาทพี่หนุ่ม นะครับ แสดงว่าตอนนั้นวันที่เก้าเนี่ย ทาง ทนายธรรมราชเองนี่ก็น่าจะยังไม่เห็นยังไม่รู้ นะครับเกี่ยวกับการที่บอสสวยอะไรเนี่ยนะครับผมมาขอ มาขอออกรายการสามนาที นะครับที่มาขายของอะไรสามนาทีนะครับผมแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้มาขายของเขามาขายคอร์ส คอร์สออนไลน์ นะครับ เออ ที่เป็นประเด็นนี่แหละว่า ทาง ทนายธรรมราชเองนี่ก็เลยไปร้องสอบรายการโหนกระแส นะครับ เมื่อวานที่ผ่านมา เป็นประเด็นดราม่ากันอยู่ นะครับ ผมก็เลยมาให้ทุกท่านได้ดูโพสต์นี้ครับทุกท่าน ดูจะจะนะครับ ว่าที่ผมบอกว่าธรรมราชเองเนี่ยสบประมาทพี่หนุ่มกรรชัยไว้เมื่อวันที่เก้าตุลาคม ก็วันนี้วันที่สิบ สิบเจ็ดใช่ไหมครับก็ตีกลมไปก็ ตีไปสัก สองสัปดาห์ นะครับผม นะครับ มันก็กี่วันแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สัปดาห์เดียว สิบวันอะสิบวัน สิบ สิบเอ็ดวัน นะครับเจ็ด แปด แปดวัน แปด เดี๋ยวนะเจ็ดแปดวันประมาณ แปดเก้า วันไม่ถึงสิบวันนะครับวันที่เก้าเนาะลืมไป นะครับ นะเพราะว่าวันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับผม เออนี่ นะครับ นะแล้วโพสต์นี้ก็อุ้ยคนก็กดไลค์เยอะอยู่นะแต่ว่าคนคอมเมนต์นี่ก็สูสีกันเลย คนกดไลค์เจ็ดร้อยคนคอมเมนต์หกร้อย <laughs> นะครับกดไลค์นี่เจ็ดร้อยห้าสิบแปดคอมเมนต์นี่หกร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โอ้นะครับแสดงว่า นะครับ ก็ตามตามเกาะพี่หนุ่มมาอยู่เรื่อยๆนะครับ เออ นี่ เขาโพสต์ว่า รอชมหนุ่มกรรชัยแฉ The icon อยู่นะ จะแฉกี่โมงครับ เออ ข้อมูลแน่นเปล่า อืม ถ้าตามความเห็นของผม เออ ผมว่าเอา The icon ไม่ลง ครับ อืม มีต่อท้ายลงให้ด้วยนะครับบรรทัดเดียว <laughs> นะ โอ้โห นี่ หลังจากโพสต์ลงไปนะครับผม แต่ก่อนหน้านั้นก็โพสต์อีกนะวันที่เก้าเหมือนกันครับผมเพิ่ง อ่ะผมเอานี้ด้วย นะครับเอานี้ด้วย เอ่อไหนล่ะ อ่านี่นี่นี่ เอาเอาเอาโพสต์นี้ด้วยนี่เอาเอาเอาโพสต์นี้ก่อน ดูจากรูปการแล้วส่วนตัวผมคิดว่ากรรชัยเอา The icon ไม่ลงครับสองโพสต์เลยนี่ ผมเพิ่งเลื่อนลงมาอีก มีโพสต์ด้านล่างอีกครับทุกท่าน เออ โพสต์นี้ก็ ธรรมราชเองก็ไปคอมเมนต์ต่อใต้โพสต์นะว่าต้องถามก่อนด้วยว่า กล้ากับไอคอนหรือเปล่าอะไร นะครับ แล้วก็ เม้นซ้ำเข้าไปอีกนะครับผมมีอะไรว่ากันในชั้นศาลครับไปตอบคอมเมนต์ นะครับ เออนี่ มีคนไปคอมเมนต์นะเขาก็ไปตอบ นะ อ่ะ กล้าไม่กล้าไปดูโพสต์ของพี่หนุ่มเอาแล้วกันผมไม่อยากจะพูดเยอะเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวหาว่าอวยหนุ่มกรรชัย <laughs> นะครับแต่ผมก็เชียร์พี่หนุ่มนะ <laughs> นะครับ เชียร์เพื่อความถูกต้องนะครับเพื่อเพื่อประโยชน์ของประชาชนอ่ะเนี่ย พอมาโพสต์ที่สองนะครับโพสต์ซ้ำมาแหละ ตอนแรกเป็นโพสต์อ่าเป็นแถบสีดำเปลี่ยนมาเป็นแถบสีชมพู นะครับ อ่าไหนบอกว่าเอา The icon ไม่ลง นะครับ แต่แท็กชลันยูแกก็ไปเม้นนะพี่แท็ก แกบอกว่า สอจริง <laughs> นะครับ นะครับ นี่ โอ้โห นะแต่ธรรมราชเองก็ไปเม้น ไปเม้นซ้ำมาแหละในโพสต์ของตัวเองว่า ช่วยไปเร่งให้หน่อยนะครับประชาชนก็อยากรู้ว่าจะทำได้ขนาดไหน ดูหมายจับเอาแล้วกันธรรมราชสิบแปดหมายจับธรรมราชทำได้หรือเปล่านี่ เออ ธรรมราชทำได้หรือเปล่าสิบแปดหมายจับ เป็นยังไง เป็นยังไงล่ะธรรมราช ล่าสุดสิบแปดหมายจับนะเห็นไหม โหดไหมล่ะ เออใครจะคิดว่าโอ้โหออกตั้งสิบแปดหมายจับเลยนะเนี่ย งานเนี้ย นะครับ นี่แหละครับทุกท่านต้นสายปลายเหตุ นะครับที่ทนายธรรมราชเนี่ย จัดหนักจัดใหญ่พี่หนุ่มนะครับ ตอนแรกก็สบประมาท นะครับเออดูถูกดูแคลนแหละนะว่าเนี่ยทำได้หรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยก็เป็นการดูถูกนะนะครับ นะ นะครับ สุดท้ายแล้ว นะครับ ก็มาช่วยร้อง ร้องใครไม่ร้องไปร้องพี่หนุ่มเฉยเลย นะฮะ อ่าแล้วก็ มีโพสต์อีกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อะไรนี่บอสธรรมราชขยันถูกที่ ปีเดียวก็รวยได้ <laughs> หลายคนไปให้กำลังใจธรรมราชเยอะเลยนะ นะครับธรรมราชบอกว่า บอสธรรมราชขยันถูกที่ปีเดียวก็รวยได้ว่าอย่างนั้น มันก็แน่แหละเนาะเออขยันถูกที่ ถูกที่จริงๆนะครับ นะได้ทำคดีเพียบ นะครับ เออรับงานเยอะเลยสินะคดีเชื่อมจิตนี่รับเต็มๆเลยหลายคดีมาก นะ เออ โพสต์ไหนอีกเลื่อนมาอีกนะครับทุกท่านมีโพสต์อีกนะ เอ่อ อะไรกิเลสมนุษย์ผุดขึ้นเหมือนป่าหญ้าเหมือนป่าหญ้ายามเช้าอะไรไม่เอาอันนี้ โพสต์ไร้สาระก็มีนะครับ แล้วก็มาโพสต์ นี่เนี่ยโพสต์ไอ้ หมาหมู่ มักดมหาง ฮะ หมาหมู่มักดมหางพวกเดียวกันเหรอ มันจริงหรือเปล่า ผมเห็นแต่ หมาช่วงที่มันจะผสมพันธุ์นะมันดมกันดีดี และ หอนเห่า ใส่หมานอกฝูงตนว่าอย่างนั้น เขาก็เอาลูกหมามาเจอเลยนะครับทุกท่าน มีแต่หน้าหมาหมาทั้งนั้นเลย นะ ก็หมายความว่ายังไงไม่รู้นะอันนี้โพสต์นี้นะน่าคิดว่าอย่างนั้น หลังจากที่ไปสำนักอัยการ กรุงเทพใต้มานะธรรมราชก็โพสต์อันนี้เลย นะโอ้โห แล้วก็มาโพสต์เกี่ยวกับสื่อทีนี้ทุกท่านที่น่าสนใจผมที่ผมบอกว่าเนี่ย โพสต์ก่อนก่อนที่จะไปก่อนที่ธรรมราชจะเดินทางไปหาสื่อที่บกปควนะครับ ธรรมราชก็โพสต์ว่า สื่อต้องรับผิดชอบต่อสังคม คนดูคลิปไปกี่ร้อยกี่พันแล้ว พอวันนี้มีประเด็นมานั่งพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แฮชแท็กอะไรอ่ะ นะครับ นี่ นะ เออนี่ อย่าว่าแต่พันคนเลยผมว่า คนดูเป็นหลักล้านไปแล้วมั้ง อ่าก็เม้นแบบไม่มั่นใจอ่ะเป็นคำพูดของทนายธรรมราชนะอันนี้ นะครับ พี่แท็กสลันยูก็ไปเม้นอีกเหมือนเดิมแหละสุดยอดสุดยอดยอดเยี่ยมเออ อย่าลืมทานข้าวนะครับหลอดไฟเลยพี่ นะฮะ เออนี่นะครับหลังจากโพสต์นี้แหละแก ธรรมราชเองก็เดินทางไปหาสื่อ นะครับผม เออ นะครับเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยทีนี้ นะครับออกสื่อเต็มเลย คือจะโพสต์เนี่ยนะ มันจะไปใช้คำว่าสื่อแล้วก็ยังวิ่งไปหาสื่อมันก็ไม่ได้นะ นะครับ มันก็ต้องใช้คำว่าสื่อบางช่องสื่อบางรายการอะไรก็ว่าไปอะนะเออหรือระบุไปเลย <laughs> จะได้ชัดๆนะครับ จะได้จัดเต็มระบบ นะ เอออันนี้ก็เป็นโพสต์เด็ดๆจากทนายธรรมราชนะครับผมนะ เด็ดจริงๆนะครับ อ่ะทุกท่านคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ ทุกท่านสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่นะ เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันได้เต็มที่ ผมมีหน้าที่นำเสนออย่างเป็นกลางๆนะครับ เออ ยังไม่หายเลยทุกท่านเลย <laughs> ทรมานมาก ผมก็มีนัดนะครับเดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งว่าจะเดินทางไปไหน นะครับ เออเดี๋ยวจะแจ้งนะมีนัดพิเศษ นะครับใส่ไข่ <laughs> โอเค ไว้เจอกันที่หน้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบนะครับผมอย่ากดข้ามนะครับผมแชร์ไปแชร์ไปสวัสดีครับ